ทุกคน ให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ ไป เป็นจังไรน้องตาย
โอ้ยเขิน
เขินเหรอ
ฮะ
ขอใส่โหบน้ำแน่
ไปถ่ายรูป พี่คะถ่ายรูปด้วยค่ะ สบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้น้องตายกะ สิเอาน้ำไปให้ตำรวจไทยเนาะพี่น้องก็คือแต่ก่อนน้องตายเห็นตำรวจลาวนี่คือย่านเนาะแต่ว่าเห็นตำรวจไทยเป็นจังได
แมน ไหนแบบเพื่อนหนาหักเบิ้งเพื่อนปฏิวัติอะนะพี่น้อง
แม่นเพิ่น ปฏิบัติก็เลยแบบว่าสิเอาน้ำให้เนาะพี่น้องไปก่อนมาส้มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ
แมน ไปไปเบิ้ง ตอนนี้น้องตายก็กำลัง เอาน้ำไปให้ เจ้าหน้าที่เนาะ พี่เขา น่าจะเหนื่อยเนาะทุกคน ให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ ไป เป็นจังไรน้องตาย
โอ้ยเขิน
เขินเหรอ
ฮะ
ขอใส่โหบน้ำแน่
ไปถ่ายรูป พี่คะถ่ายรูปด้วยค่ะ
โอเคครับพี่น้องครับเมื่อกี้สองสาวเพิ่นเนาะพี่น้องไป มอบน้ำใจให้พี่ตำรวจนะครับน้ำตุกหนึ่งน้องตาย
แม่น แม่นพี่น้อง
เอ้าน้องตายบอกว่าอยู่ลาวน้องตายย่านตำรวจว่าซั่น
ย้าน
เอามาไทยคือว่าบ่ย่านน้องตาย
บ่ย้านเดะแบบ
เป็นจังได
สิว่าจั่งใดน้อ
ครับ
อยู่บ้านเราก็คือเพิ่นมักกักเนาะ
โอ
น้องก็แบบว่าบ่หาญเว้าแบบเพิ่นเว้าก็คือ
้
เว้าสิว่าจั่งใดน้อ อำนาจ
อืม
น้องก็เว้าหลายบ่ได้เนาะ
ครับครับเหมือน
อันนี้มัน แต่ว่าตำรวจไทยพี่น้องคือเพิ่นเป็นกันเองแล้วคือเพิ่นตั้งใจเฮ็ดงานหรือว่า
ครับ
บ่ดิวัดอิหยังเนาะ
ปฏิวัติ
เออปฏิบัติ
ตามหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่แบบ
ปฏิบัติหน้าที่น่ารักก็เลยแบบว่าโอ้อ้ายแบบ
แม่นน่าชื่นชม
บ่ได้พักเลยเนาะแบบเฮ็ดหน้าที่อย่าง
แม่น
โอ้แม่นแม่นอย่างตั้งใจเราก็เลย
ตั้งใจเนาะ
น้องต่ายก็เลยแบบว่าโอ้อ้ายเพิ่นคือสิเมื่อยก็เลยซื้อน้ำเย็นเย็นไปให้ถึงมันสิราคาบ่แพงแต่ว่าให้ด้วยน้ำใจเนาะพี่น้อง
แม่น แม่นแม่น
ก็คือ
ปกตินี่เอาน้องตายขี่รถเขา แต่ว่า
ฮ้วยในเมืองนี่
ต้องถูกกฎหมายเด้น้องถ้าว่าผิดกฎหมายน้องตายก็ผิดเพิ่นเด้
แม่น โลนเดะ
แม้เฮาอยู่ประเทศไรเฮาต้องรักษาระเบียบกฎหมายให้เพิ่นนะครับทุกคน
แม่นแม่นแม่น
บ่แม่นสิว่าเพิ่น
คือ
เฮ็ดตามระเบียบกฎหมายบ้านเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าในมุมมองเจ้าย้านย้อนว่าความรู้สึกบ่นะครับเห็นตำรวจลาวแล้วย้าน ย้อนความรู้สึกบ่หรือจั่งว่า
ย้านจากความรู้สึก
อ๋อ
บ่ได้ย้านแบบอิหยังก็คือย้านนั่นแหละเพราะว่า
แบบเคย
เคยเจอ
กักรถบ่จั่งใด
แม่นเพิ่นเคยกักรถ
อ๋อเล่าประสบการณ์ให้ฟังแหน่ช่วงหนึ่งเป็นจั่งใด
มื้อนั้นก็คือ พ่อไข้เนาะพ่อบ่สบายแล้วบัดนี้บ่มีรถ
อ๋อ ครับ ครับผม
อ๋อ
ซึ่งน้องน่ะยืมรถน้องชายไปแต่ว่ารถหั้นถูกระเบียบแต่ว่าเขาบ่ทันออกป้ายให้
อืม ครับ
แล้วบัดนี้ก็คือเว้ากับเขาจั่งใดก็เว้าบ่ลง บ่ให้เว้าบ้านดอกเนาะ คันเว้าบ้านเขาคือสิจับพร้อม
แม่นแม่นบ่มาว่านก็ได้ครับ มีแต่ประสบการณ์ซื่อๆ
แล้วบัดนี้ก็คือน้องไปน้องบอกว่าเขาถามว่าสิไปไส ก็คือแบบเว้าข่มเราอยากให้เราย้านหั้นนะ
อ๋อ
เว้าแบบอยากใช้อำนาจกับเราหั้นนะ
ครับ
เลยเฮ็ดให้น้องต่ายแบบจุกในอกก็คือเครียดคือน้อยใจเนาะ
อ๋อ
และน้องต่ายก็บ่อยากกล้าปานใดแม่นอยู่ว่าน้องต่ายขี่รถบ่มีบ่ทันได้ไล่ป้ายทะเบียนรถแต่ว่ารถนั่นถูกต้องตามกฎหมายก็คือเขายังทำการแดนหนังสือให้อยู่เนาะแต่ว่าป้ายมันบ่ทันมาพี่น้อง
ป้ายบ่ทันแล้วเนาะ
แม่นป้ายบ่ทันแล้วแล้วบัดนี้ก็คือโลน
ครับ
เพิ่นว่าคันซั้นก็คันอยากไปนี่แม่นเอาเงินให้200,000คันว่าซั้นสิเอาขึ้นเมืองเพิ่นว่า
อ๋อครับผม
ก็เลยว่าจั่งซี้น้องต่ายเคยอัดคลิปให้ลง
ครับ
TikTok เทื่อหนึ่ง
คือเพิ่นปรับน้อง
อ๋อ
แม่นเพราะว่าเหลือใจเนาะน้องต่ายเหลือใจก็เลย
ต่ายบ่
ครับ
อัดคลิปให้ลง TikTok คลิปหนึ่งเพิ่นก็โทรมาบอกนำอ้ายรักน้องต่าย
อ๋อให้เราบอก
อ๋อ
มาให้ลบออก ทั้งที่บ่ได้ออกชื่อบ่ได้หยังก็คือน้องต่ายระบายแล้วก็เว้าอันนี้เพิ่นก็คือร้อนโตแล้ว
ครับผม ครับ อันนี้คือความรู้สึกของสาวลาวที่เห็นตำรวจลาวและย้าน
แม่น จับโทรศัพท์มานี่ก็ย้านเราจับโทรศัพท์สิโทรหาญาติเรานี่ก็ย้านแต่เราถ่ายเอาเพิ่น
ครับ
อ๋อเพิ่นคือย้านเนาะ
แต่ตำรวจลาวตำรวจแต่ตำรวจไทยนี่เพิ่นเฮ็ดตามกฎหมายเพิ่นเด้
แม่น
ให้ถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปได้
ๆถ่ายรูปได้เนาะน้องต่าย
แม่นถ่ายรูปได้
ถ้าว่า เราคิดมาอิหยังคือเราสามารถเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเพื่อเป็นหลักฐานได้
แม่น ครับ ครับได้
แต่ว่าอันนั้นหั้นย้านกล้อง
แม่น
ครับผม
จับโทรศัพท์มาซื่อๆนี่ก็คือย้าน
แต่ถามน้องจันเด้อน้องตายว่าอยู่ไทยนี่ย้านตำรวจอยู่บ่
เออเจ้า
สำหรับน้องจันมาอยู่พี้เนาะ
ครับผม
บ่ย้านพี่น้องเพราะว่าเรามาถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
อ๋อพูดง่ายๆก็คือมีบัตรมีเบอร์
ก็คือบ่ย้านเลย แม่น
เฮ็ดเวียกตามกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นนะครับทุกคนบ่ย้านแน่นอน
แม่นๆบ่ย้าน
บ่ย้าน
ครับ
แล้วก็คิดว่ามักแหน่จักหน่อยก็เลยอยากไปหยอก
โอ้น้องตาย มักตำรวจมักตำรวจไทยแน่
เพิ่นน่ารักเนาะน้องต่ายเนาะ
แม่นโอ้
แม่น
มักตำรวจไทยแน่ทุกคนเนาะ
มานั่งแนมเพิ่นก็คือโอ้แบบอ้ายเพิ่นหุ่นดีแล้วก็เฮ็ดเวียกแบบสิว่าจั่งใด
อืม ครับ
เฮ็ดเวียกแบบว่าเพิ่น
จริงจัง
จริงจังกับหน้าที่เนาะ
แม่น เลยว่าโอ้ซื้อน้ำไปให้ผู้บ่าวตำรวจเนาะพี่น้อง
แม่น น้องต่ายก็แบบ ดีใจเนาะน้องต่ายเนาะที่แบบ
ได้ก็ยังมาถามน้องจันเนาะพี่น้องว่ามาประเทศไทยนี่เคยโลนกองดอนหรือว่าตำรวจไทยมาดีดเงินอยู่บ่
ครับผม
สำหรับน้องจันที่มาอยู่เนาะพี่น้องก็ถือว่า3-4 ปีเนาะ
เบิ่งกล้องได้ติแหละ
ก็บ่เคยเด้อพี่น้อง
ครับผม
บ่เคยมีเนาะ
บ่เคยมีเนาะเพราะว่าเราเข้ามาตามถูกต้องเนาะพี่น้อง
เคยมีครับ
ถูกต้องตามกฎหมายเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือบ่ต้องย้านเลยว่า
บ่ย้านเนาะ
แม่น
เอากองร้อนคือน้องตายเว้าได้มีอยู่บ่
มีบ่กองดอน
กองหลอนบ่มีเด้อน้องต่าย
มีบ่อ้าว
กองดอนนี่คือหยังเนาะบางคนเพิ่นถาม
แม่นๆ
ถามว่าอยู่บ้านน้องต่ายเนาะพี่น้อง
เอา ความรู้สึกแบบอยู่บ้านเฮากองร้อนเพิ่นเฮ็ดหน้าที่หยังน้องตาย
กองร้อนประเทศหน้าที่
ครับ
สิว่าจั่งใด ปกครอง หน้าที่แบบดูแลลูกบ้านดูแลแทนพ่อบ้านนะเอาง่ายๆก็คือ
อ๋อครับผม
เป็นถามว่าเป็นคนไทยนะเขาสิเรียกว่าผู้ใหญ่บ้านเนาะ และกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหั้นนะพี่น้องเขาจะเอิ้นหยัง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บ้าน
ปกสปกส
อ๋อหน้าที่เพิ่นนี่เวลายามบุญนี่เพิ่นเฮ็ดหยังยามบุญยามศีล
เพิ่นเฮ็ดหน้าที่เผารถ
เผารถ
บ่ให้รถเสีย
บ่ให้รถเสีย
มันคือเสียวะ
ป้องกันความปลอดภัยเนาะน้องตาย
แต่ว่ารถก็ยังเสียอยู่
แม่น บ่ให้รถเสียวุ่นวายทั้งหมดอะเสีย7คัน
ป๊าดทุกคนเสีย7 คันพุ่น
โอ้โหน้องตายเพิ่นเฮ็ดจั่งใดอยู่อะน่ะ
ว้าย
เผากระเป๋าแต่ทางหน้าทางหลังก็บ่เผา
กองร้อนนี่จะได้คือให้รถเสียวะ
บ่แม่นเลาเหงานอนบ่ล่ะ
คือว่าเก่งแต่ว่าเก่ง
โอ้เสีย7
อ้อ
อันนั้นแท้
คันพุ่นใด
7คันบ่มื้อนั้น
โอ้7คันเลย
โอ้พี่น้อง
เป็นตาอยากหัวอีหลี
นี่บ่เวลาน้องตายเห็นรถประเทศไทยเขาจอดน่ะน้องตายถึง
แม่น
คิดแปลกใจว่า
แม่นน้องต่ายแปลกใจขนาดอยู่บ้านน้องต่าย
ครับ ครับ
มีคนเผาคักแน่ยังเสียเดะ
โอ้เสียทุกคน
ว่าอยู่ประเทศไทยบ่มีไผเผาคือบ่เสียวะ
หรือว่าโจรบ้านเรามันหลายเนาะอาสิแม่น
แม่น
ครับ
โจรบ้านเราหลายอะนะ
น้องต่ายอยากหัวเลยแบบว่าเผาเนาะ
ครับผม
เผาก็ยังเสีย
นี่ก็เป็นความรู้สึกของน้องตายบ่แม่นมักผู้ว่าตำรวจบ่จ้าน้องตายมักอยู่
มักหั้นแหละ
แอบมีใจให้เขาอยู่บ่
บ่ มักบ่าวตำรวจทุกคนน้องตายว่า FC เบิ่งเลยสิว่าน้องตายนอกใจบ่จ้าทุกคนเลย
บ่ได้นอกใจเด้อ
มักอยากในความแบบมักในการทำหน้าที่บ่
มักบ่แม่นสิมักแบบเป็นผู้บ่าวผู้สาวใดก็คือ
โอ้ครับผม
มักฮักในการที่ว่าเพิ่น สิว่าจั่งใดกฎหมายไทยกฎระเบียบไทยแข็งแรงก็คือน้องต่าย้
ครับ โอ
ขอเป็นแรงอีกแรงหนึ่งเป็นกำลังใจให้ตำรวจไทยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ด
ครับ ครับ
แม่น
หน้าที่แบบ เพื่อชาติ
เห็นว่าเพิ่นยืนกักรถเพิ่นยืนตวกรถเลยทุกคน
แม่นยืนแบบโอ้ยืนแบบบ่ได้พักเลยนะเฮ็ดแบบเพื่อชาติก็คืออันนี้น้องต่ายขออีกแรงคะแนนแรงใจเนาะหรือว่าเป็นกำลังใจเนาะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้อ้ายเพิ่นเนาะ
แม่น
แต่ถามน้องจันหรือน้องตายว่าเวลาไปกลางค่ำกลางคืนนี่รู้สึกปลอดภัยบ่
ก็
เวลาไปกลางค่ำกลางคืนเจ้าเคยไปผู้เดียวบ่
กับตัวเองครับ
สำหรับข้อยบ่ เคยไปผู้เดียวบ่ก็มีเนาะเพราะว่า
แล้วเจ้ารู้สึกย้านอยู่บ่หรือว่ารู้สึก
ครับผม
บ่น้องต่ายบ่ย้านเนาะ
ปลอดภัยอยู่
เพราะว่าประเทศไทยเพิ่น
ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัย
อืม
แม่น
มีหยังแหน่ที่ว่าปลอดภัยจึงเฮ็ดให้เจ้าอุ่นใจน้องจัน
ก็มีหลายอย่างเนาะ
สิ่งที่เจ้าอุ่นใจเมืองไทยเจ้าอุ่นใจย้อนหยัง
อุ่นใจเมืองไทยก็คือ
มันต้องมีเหตุผลเด้
ทุกสถานที่เนาะเพิ่นก็จะมีกล้องวงจรเนาะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่
อ๋อ
อันนี้น้องต่ายขอถามนะพี่น้อง
ครับ
ถ้าว่ามีกล้องวงจร
แม่น
บัดถ้าว่ามันเกิดอุบัติเหตุโดดเดะซะแบบว่าสมมุติอันนี้น้องต่ายคือสมมุติเด้อพี่น้องยกตัวอย่างเนาะ
แม่น ไผล่ะสิเบิ่ง ครับ
ถ้าว่าน้องจันนี่เพิ่นไป
ครับผม
ย่างผู้เดียวตามซอยเนาะ
ครับ
ถ้าว่าคือตอนนั้นแบบว่าเกิดเหตุถูกชากกระเป๋าถูกอันนั้นถูกตีนี่
ครับ
ไผสิมาช่วยตอนนั้น
คำว่ามีกล้องวงจรนี่เป็นได้แค่เก็บภาพเด้
แม่นแม่นแต่ว่าเราก็ต้องระวังตัวเองอะนะก็ต้อง
เมือง ครับ
มีสติในการไปการมาเนาะเบิ่งสถานที่นำแหน่
น้องจันนี่ยังเว้าบ่เบิด มีกล้องวงจรบ่พอเด้เพิ่นมียามเด้
โอ
มี
้
อ๋อแม่น
ยามมีรป
ยามก็มีบ่
แม่น
ภเด้แม่น
โอ้มี
แม่น
มีรปภเฝ้า
รปภ แฮรปภนี่คิดว่าเอาไว้แต่เผาตึกบ่แม่นบ่
ว่ารปภนี่ทำหน้าที่ทุกอย่างเด้เนาะ
อ๋อ
รองจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเด้เพิ่นก็รักษาความปลอดภัยคือกัน
อ๋
อย่างเช่นอยู่ตะลง
แบบว่า
อ
ตลาดจังซี้
เห็นตามที่เราเห็นออกข่าวอิหยังเนาะจะมีแบบรปภเนี่ยช่วยไว้ดี
ครับ ครับ
โอ
แม่นรปภเป็นคนที่
้บ่
ควบคุม เหตุการณ์ต่างๆ
แม่น
แต่ว่าบ่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีผู้ร้ายเด้
โอ
ต้องเป็นตำรวจนะ
้
แม่น
ต้องเป็นตำรวจ
ต้องแบบว่ารปภจับส่งให้ตำรวจเท่านั้น
แม่นต้องเป็นตำรวจเท่านั้น
เป็นหูเป็นตาเนาะเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่
อ๋อหรือว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่น
คือเอาง่ายๆคือน้องตายโดนเอาเปรียบแบบนี้นะอยู่ประเทศไทยนี่สามารถไปร้องเรียนได้เลย
แม่นบ่
สมมุติว่ามีโจรลักกระเป๋าน้องตายหรือว่ามี สิ่งไหนที่แบบมีคนมาลวนลามน้องตายจังซี่ นะครับพี่น้องไปสน.เลยตำรวจไทยเพิ่นพร้อมให้ความเป็นธรรมเด้
อืม
เพิ่นพร้อมจะดำเนินการกับคนที่เฮ็ดร้ายนะครับพี่น้องเนาะอันนี้คือเพิ่นจะมาเช็คเบิ่งว่าจุดใดที่น้องตายโดนกระทำหรือว่าเกิดเหตุนะครับอย่างเช่นน้องตายโดนฉกกระเป๋าจังซี่
อืมๆ
จุดๆแถวนี้ทุกคนเนาะมันก็สิมาหา เบิ่งกล้องว่า ผู้ใด
อ๋อ
หน้าตาจังไดหรือว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าขี่รถยนต์บ่หรือว่าจังไดเพิ่นจะหาเลขทะเบียน
มีทะบงทะเบียนบ่เนาะ
แม่น นะครับทุกคน
อืม โอ
นี่แหละครับมุมม้องสาวลาวเนาะน้องตายมาเห็นตำรวจ
แม่น
ประเทศไทยบ่ย้านพี่น้อง
บ่ย้านพี่น้องคือแบบ
ไปซื้อน้ำครับ
อยากซื้อน้ำเข้าไปให้แรงเลยก็อดใจบ่ไหวซื้อไปให้
อ๋อ เป็นหยังคืออยากซื้อความรู้สึกเจ้า
คือน้องเห็นเพิ่นเฮ็ดหน้าที่แบบตั้งใจและเฮ็ด
ครับ
แม่น
หน้าที่แบบเอาง่ายๆคือตั้งใจหั้นแหละพี่น้อง
โอ้ครับผม
ก็เลยแบบว่าโอ้โฮอ้ายเพิ่นคือสิเมื่อยแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ด
ตั้งใจแบบ
อ๋อครับ
หน้าที่แบบ
เต็มที่เนาะ
เต็มที่เออแม่น
ครับผม
ก็คือน้องต่ายคิดว่าย้านเพิ่นเมื่อยก็เลยซื้อน้ำไปให้ถึงมันสิน้อยถึงมันสิเป็นราคา10 บาทแต่เราก็ให้ด้วยความเต็มใจเนาะ
ครับ แม่น ครับ ครับ ครับผม
แม่น
น้ำเย็นๆไปให้เพิ่นคือสิแบบ
เพิ่นก็คือสิแบบ
เพิ่นคือสิมีกำลังใจหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นๆเป็นกำลังใจให้อ้าย
ครับเนาะอันนี้คือนะครับ
เป็นกำลังใจให้แม่น
เพิ่นเนาะ
ครับขอเป็นกำลังใจผู้บ่าวไทยเด้อพี่น้องตำรวจไทยหรือว่าข้าราชการทุกอย่างเนาะผู้สาวลาวพี่น้องสองสาว
แม่นๆแม่นพี่น้องแม่น
เนี่ยมีแต่ว่าส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง
ครับผมโอเคครับพี่น้องครับมุมมองนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ สาวลาวว่าบ่ย้านตำรวจไทยนะครับพอเจอตำรวจลาวว่าอยากสิย้านจักหน่อยเพราะว่าเคยกักรถนะครับพี่น้อง
แม่น
แม่นพี่น้อง
แต่ว่ามันก็เป็นบางมุมมองครับทุกคนเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเขามีเอกสารครบมันอาจจะบ่กักก็มีนะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับทุกคน นะครับแต่ละประเทศครับ
นี่แหละเนาะพี่น้องมีแต่ว่า ถ้าผู้ใดเนาะอยากให้น้องต่ายกับน้องจันไปถ่ายคลิปนำกันดู๋ๆก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง
ครับผม ครับ ครับผม
แม่นๆ
เราก็ยังสิไปเลาะไปหยังนำกันเพราะว่าอยู่ใกล้กันใกล้กันเนาะพี่น้อง
ครับผม
ฝากติดตาม
ครับผม
ฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อเนาะ
ตอนต่อไป
ครับผม
แม่น
ให้เงินเพิ่นฮอด100ไวๆนี่พี่น้อง
แม่นแม่นบ่ฮอด 100เหรียญพี่น้องเนาะ
บ่ฮอดจักเทื่อพี่น้องฝากสนับสนุนแหน่
<laughs> แม่น
ฝาก Super Thanks ให้
เนาะ
ฝาก Super Thanks แหน่เด้อ
เด้อพี่ น้อง
แม่น
มักผู้ละสาวไทยสาวลาวกันละ
พี่น้องคือแบบตอนนี้น่าสงสารแรงเนาะ
อุ๊ยสิไห้แล้วพี่น้อง
เงินเดือนก็บ่ได้
ครับ
<laughs> โอ้เนาะพี่น้อง
โอเคครับผมพี่น้องครับลาไปก่อนครับ
พ้อกันคลิปหน้าจ้า
คลิปหน้าบ๊าย
สวัสดีคร
บ๊าย
บาย
ับ
บาย